บทที่เจ็ดอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุปโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัตธรรมสาราจิสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธโมบทที่แปดสวากขาโตภควตาธโมสันจิจโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญิโกปจจตังเวปิปโพวินโยยิจิบทที่เก้า สุปฏิปันโนภะวะโตสามะกสังโฆชุปริปันโนภะวะโตสามะกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะวะโตสามะกสังโฆสามิจิปันโนภะวะโตสามะกสังโฆญาชิตังยตังลิพุสานจุขานิอัตถะปุริสานปุขลาเอสกบะโตสามะกสังโฆอหุเนยปะหุเนยทักกิเโยอนชะลิกะเโยอนุตตังปุญญาเกตังโลกัสสหติบทที่สิบจินตามณีปิยังมัดังยะสังทาสโกนังอุปสันตินิสัมนิสเนหังมาตาปิตาวะโอระหัง ปะโพธันจะกมหาราชาตัวังมังโพสตุนนทิปังกาเลเทโวสุโโปเศรษฐกินจีเทโวเยสโกปชังทัศมิงกินเนวาตตาปียังกันตังสันลิปโตภาบันุูมีสิทธิลาภังเจรนาเยมณีจินดาปียังจะทะนางสัพเพชนาพองหูชนะปียังมามะบทที่สิบเอ็ดสกตวาพุทธะตังอุตตังอุตมังวรังหิตังเทวมนุษย์สานังพุทธเถรเชนะสุจินานัสันตุปนมาสเพทุกขาวูเป็นปบสเมตุเต สกัตวาธรรมรัตนังอุตตังอุตมังวรังปลิลาหูปสัมมณังจำมันติเจนะสุตินานัจันตุปธรมาสัพเพพยาวุปัเมตุเตสกัตวาสังฆรัตนังอุตตังอุตมังวรังอ้างนุยังปะหุยังสังเกตเจนะสุตินานัจันตุปธรมาสเพโลคาวุปัเมตุเต อิทิปิโสพระกวาอลังสมาสัมพุทโธวิชาจนนาสัมปโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลปุริสตธรรมสานจิตถัฏฐิมนุสานังพุทโธพระกวาตีสมาขาโตพระวตาธรรมูันติจโกกกาลิโกเอหิปสิโกโอปนายิโกปจตังเวทยธิปโภวิญญุหิติ สุปฏิปันโนพระพุทธโตสามภะสังโฆชูติปันโนพระพุทธโตสามภะสังโฆยยนยบจิปันโนพระพุทธโตสามภะสังโฆสามีจิปโนพระพุโตสามภะสังโฆยาเยตังจกตังนปุริสายุขานิอยธาปุริสายปุกลาเอสาพระโตสามภะสังโฆอานุโยปังอานุโยทักเกเนโยอัญชลริกระนิโยอนุตลังปุญญาเกตังโลกัสสาติอินมณีปิยังมัดังยะสังสาโฆนางอุปสันติสินิหังมาตาปิตาวะโวลังปะโพธัญจมหาราชาตังวังโพสตุโนติปังกาลิเทโวสุปเทเจนจิจิเทโโย เยสกโกปัชังทัทมิงกินเนวาทัตตาปียังกัรตังสาริปุตโตพะมันตุมีสิทธิ์ระพังชนะนเยวานีจินดาปียังจะทถานังสัพเพเจนาพระหูชนะปียังมะมะสกัตถวาพุทธรัตนังอุตตังอุตมังวรังนิตินิตังเทวมนุษยานังพุเตเจนะสุตินานันตุปุพานมาสเพทุขาบุเมพบเทนตุเตสกัตถวาธรรมรัตนังอุตตังอุตมังวรังปิริลาหูปัสมานัง ธรรมะเตชินาสสดินานัตันตุปธรรมสัพเพพัญาวุปธรรมีตุเตสกตะวาสังขรัตะนังอุตตังอุตมังมะลังอหุเนยังปะหุเนยังสังเคตยนัสสดินานัจันตุปธรรมสัพเพโลคาวุปธรรมีตุเตอิติปิโสพระกวาอหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจจนะนัสัมปันโนสุขโตโลกัพิทูอนุโตโลปุริสัตธรรมสาวะจิตตถาเทมโนตสานังพุทโธพระวาติสวะขาโตพระวตาตโมสันติจิโกอกัลโกอิหิปัสสิโกอุปนะัิโกปจตังวิจิปภูมิจุหิติ สุปฏิปันโนพระพุโตสามะกัสสังโฆชุบดิปันโนพระพุโตสามะกัสสังโฆญาญาปฏิปันโนพระพุโตสามะกัสสังโฆสามิจิตปันโนพระพุโตสามะกัสสังโฆญาชิตทางชจาริปุรสสาจุคานิอัถาปุริสาบุคลาเอเสขพุทโตสามะกัสสังโฆอาุเนโยปะหุเนโยทักกินเนโยอันเฉลีกยกรณโยอนุตรังปุญญัเกตังโลกัสสาติอินเมณีปิยังมดังทัศสังทาสังโคนังอุปสันติสิเีหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพสันจามาราชาตะวังมังโปสตุโนติปัง กาเลเทโวสุโปเสติกินธิเทโเยสะโกปัจังทัตมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสลิปุโตภะวันตุเมสิติลาฟังชนะนาเยมณีจินดาปิยังจัทตทะนังสัพเพเจนะพระหูชนะปิยังมามะสกัตถวาพุทธรัตนังโอตตังอุตมังวะรังหิตังเทมมนุษย์สานังพุทธเจชนะสุเจนา นัตสันตุปรมาเพทกขาวมีปัจเมตุเตสกัตวาธรรมรัตนังอุตตังอุตมังวังปิลาหูปัจเุเนตุเตสัตตวาสังฆรัตนังอุตตังอุตมังวังอหุนยังปางหุนย่งสังฆเตชเนะสุเทนานัตสันตุปรมาสเพทูาบูปัจจเมตุเต